สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับเวฟ 110i นะครับ วันนี้มาพบกันเรื่องเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องรูดนะครับ ทีนี้ครับ พอมันรูดแล้วเราจะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเรื่องผลเสียตามมา เดี๋ยวผมคุยทีหลังนะครับ เดี๋ยวจะเอาสาระสำคัญคือวิธีถอดก่อนนะครับ วิธีถอดเนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ เราจะบากหนึ่งของเวฟร้อยแล้วเคาะออกไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วทีนี้ ผมอะไม่มีเครื่องมือนะครับ ไม่มีเครื่องมือที่จะจับแกนมันนะครับ เนี่ยตัวนี้ครับ แกนตัวข้างในเนี่ยครับ มันจะอยู่ เดี๋ยวผมเปิดแสง เนี่ยครับ เห็นไหมครับ แกนปั๊มน้ำมันเครื่องครับ ที่อยู่ใต้ข้อเหวี่ยงครับ กล้องมันไม่โฟกัสเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว เนี่ยครับ เนี่ยครับ เนี่ยแกนที่อยู่ตรงตับเป็ดนะครับ ทีเนี้ยผมไปหาเครื่องมือนะครับ ไปหาเครื่องมือ ที่จะจับแกนตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะขันตัวนี้ออกนะครับ สรุปมันไม่มีขายนะครับ แถวบ้านนะครับ สรุปมันไม่มีขายนะครับ ทีเนี้ยพอไม่มีขาย ผมก็เลยต้องทำเครื่องมือเองนะครับ เครื่องมือเป็น นี่ครับพระเอกของเรา น็อตเบอร์ 2บักหัวเอานะครับ เนี่ยครับ บักหัวลงไปประมาณ สัก 3 มิล เดี๋ยวผมพาไปดูวิธีทำเลยนะครับ เดี๋ยวจะมาอธิบายนะครับ ว่าผลเสียมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับ วิธีทำนะครับ ก็รื้อฝาคลัตช์ออกนะครับรื้อฝาคลัตช์ออก แล้วก็ รื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ครับเอาออกนะครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องออกเสร็จปั๊บ น็อตที่เราเหลาไว้แล้วนะครับอันนี้ทำสดๆนะครับ เนี่ยครับยังอยู่นะครับ ใช้ครีมจับนะครับ ใช้ครีมจับแล้วก็ ผ่าเอานะครับ ดูระยะนะครับ ระยะดูระยะผ่าดูจาก ไอ้เฟืองปั๊มนะครับ เนี่ยครับ เอาใกล้เคียงกันนะครับ เล็กกว่าสักนิดก็ได้นะครับพอให้จับพอให้ได้ขันได้นะครับ ปั๊บทีนี้ครับ ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยครับใส่เข้าไปตรงเฟืองเลยนะครับ ใส่เข้าไปตรงเฟืองปั๊บทีนี้ มันจะจับเฟืองแล้วนะครับ มันจะจับเฟืองแล้วนะครับทีนี้ ปุ๊บ เราก็ใช้ประแจขันนะครับ ขันปกตินะครับเหมือนขันน็อตนะครับขันไปฝั่งนี้นะครับ เนี่ยครับขันขึ้นนะครับ ปุ๊บ แล้ว ทีนี้มันก็จะออกง่ายนะครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมนะครับต้องล็อกเฟืองปั๊มไว้ก่อนนะครับวิธีล็อกเฟืองปั๊มเดี๋ยวผมล็อกให้ดู ผมจะใช้ไขควงนะครับไขควงแฉกนะครับไขควงแบนนะครับขอโทษทีครับ ไขควงแบนนะครับแล้วก็เสียบลงไปนะครับเดี๋ยวมันจะมีช่องอยู่เนี่ยครับช่องโซลารินนะครับเราเสียบลงไปอย่างนี้นะครับ เสียบลงไปอย่างนี้นะครับเนี่ยครับ เสียบลงไปปุ๊บ กดลงไปนะครับ หรือเคาะเอามือเคาะเคาะเบาๆนะครับ เคาะเพื่อให้มันล็อกอยู่นะครับเพื่อให้เฟืองไม่สามารถหมุนได้นะครับ แล้วทีนี้ ก็ปุ๊บ จากนั้นนะครับก็ทำการขันนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันเป็นยังไง ติด เนี่ยครับ เห็นไหมครับมันจะเป็นปากแบนอยู่นะครับ เป็นแกนปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ ทีนี้ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ปุ๊บ โอเคดึงกล้องออกมาก่อน ปั๊บ เนี่ยครับ ใส่เข้าไปนะครับ เอามือเขย่าดูนะครับว่ามันแน่นมันจับหรือยังนะครับ จากนั้น เราก็ใช้ประแจนะครับขันน็อตเบอร์12นะครับขันขึ้นนะครับ ปึ๊บ พอมันหลุดแล้วก็หมุนเลยนะครับหมุนปกตินะครับ หมุนปกตินะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หลุดออกแล้วครับ เรียบร้อยครับ เนี่ยครับแค่นี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนเฟืองปั๊มใหม่ได้แล้วนะครับ อันนี้คือเสียครับเดี๋ยวผมไปเอาตัวที่ดีมาเทียบให้ดูนะครับ เนี่ยดูครับ <coughs> ผมไม่ค่อยสบายด้วยนะครับเสียงมันอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับอันนี้คือตัวเก่านะครับ ดูฟันครับ เนี่ยเวลาหมุนนะครับ ไม่ใช่มันหมุนอย่างนี้นะครับ มันจะหมุนอย่างนี้นะครับพอข้อเหวี่ยงเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ พอเจอแบบนี้มันก็รูดนะครับ เนี่ยเวลาใส่นะครับ บางคนงงนะครับถอดออกมาแล้ว ด้านไหนวะ ปึ๊บ ด้านมีจุดจะอยู่ข้างหน้านะครับ เพราะบางทีมันมีตัวหนังสือสองฝั่งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูหลักการทำงานคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวใส่ไปก่อน เนี่ยครับพอข้อเหวี่ยงเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรื่องผลเสียแล้วนะครับทีนี้ถ้าหากตัวนี้ไม่ทำงานนะครับหรือเฟืองรูดจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยมันจะเคลื่อนไปอย่างนี้นะครับ เคลื่อนปุ๊บตัวนี้ครับจะทำหน้าที่หมุนนะครับ หมุนเพื่ออะไรนะครับเพื่อไปปั่นนะครับปั่นปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับให้น้ำมันเครื่องนะครับขึ้นไปเลี้ยงหัวสูบนะครับ ทีนี้พอตัวนี้เสียนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ขึ้นเลี้ยงหัวสูบนะครับแล้วคิดดูนะครับเหล็กกับเหล็กนะครับ แหวนมันเป็นเหล็กนะครับลูกสูบเป็นอลูมิเนียมนะครับเหล็กกับเหล็กนะครับแล้วอลูมิเนียมถูกกับเหล็กนะครับไม่มีน้ำมันขึ้นไปเลี้ยงนะครับแล้วเครื่องร้อนจัดนะครับเรียบร้อยนะครับไม่เหลือ เขาพูดให้บ้านๆแบบเข้าใจง่ายนะครับ คือน้ำมันมันไม่ขึ้นหล่อเลี้ยง เสื้อสูบนะครับ มันจะอยู่ไอ้ข้างล่างเนี่ยครับ อันนี้ผม เวลาประกอบก็ต้องดูด้วยนะครับว่าน้ำมันนะครับฉีดใต้ลูกไหมนะครับ แต่ที่รื้อออกมาดูน้ำมันน่าจะยังฉีดอยู่นะครับเพราะว่าที่มันเป็นรอยนะครับมีแต่ข้างบนนะครับ สรุปคือถ้าตัวนี้เสียก็เครื่องพังนะครับ บางคนนะครับทำช่วงท่อนบนนะครับทำเครื่องท่อนบนเนี่ยครับข้างบนนี้นะครับ ไม่รื้อดูข้างล่างนะครับ ทำเสร็จนะครับขี่ได้แป๊บเดียวนะครับ ลูกเบรกอีกแล้วนะครับแล้วหาสาเหตุไม่เจอนะครับ เวลาคุณรื้อครับเวฟ110 i นะครับกรุณารื้อดูข้างล่างด้วยนะครับ แล้ว พอทำเครื่องอะไรเสร็จนะครับรถไม่มีแรงนะครับทีนี้ อาการมันเริ่มจะลามแล้วนะครับ ต้องดูอีกนะครับ หัวฉีดนะครับต้อง test หัวฉีดนะครับ ทำเครื่องนะครับต้อง test หัวฉีดทุกครั้งนะครับ test หัวฉีดนะครับวัดแรงดันปั๊มติ๊กนะครับว่าปั๊มติ๊กอยู่ที่เท่าไหร่นะครับปั๊มติ๊กที่อยู่ใต้เบาะเนี่ยครับ เนี่ยครับ ถอดสายออกมาครับใช้ตัววัดนะครับ แค่นั้นครับจบไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับสายไฟอะไรไม่ขาดนะครับรถมาเดิมๆนะครับ เนี่ยครับ ก็มีแค่นี้นะครับอ๋อแล้วต้องขอบคุณนะครับ อาจารย์ผู้ให้วิชานะครับ โรงกลึงช่างชายนะครับ ขอพนมจังหวัดกระบี่นะครับ เป็นอาจารย์ที่ดีมากนะครับ คอยอบรมนะครับ คอยสั่งสอนนะครับ แล้วก็คอยช่วยเหลือและสนับสนุนทุกเรื่องนะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับ หาเครื่องมือไม่ได้จริง ๆ ครับ ก็เลยแกแนะนำวิธีมานะครับ แล้วก็ลองทำดูนะครับ สรุปโอเคผ่านนะครับ ใช้ได้จริงจบจริงนะครับ เปลี่ยนได้จริง ๆ นะครับ โอเคครับแล้วพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ